หลับนอกจากที่เรานอนไม่หลับอ่ะมันแบบมันเสี่ยงกับโรคด้วยใช่ไหมคะโรคภัยอะไรอย่างเงี้ยมันมีโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ปกติแล้วอะนอนไม่หลับอย่างที่บอกมันมีผลในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราหลั่งฮอร์โมนได้ไม่เต็มที่เนี่ยมีผลในเรื่องของความเสื่อมของอวัยวะต่างๆนะคะ
อ๋อค่ะ
ระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะระบบสมองนะคะระบบสมองคือพอต่อเนื่องนานๆเนี่ยมีโอกาสความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอัลไซเมอร์ได้
อื
นะคะ
ม
แล้วก็โรคทางสภาวะจิตใจเช่นมีอาการซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือมีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะอันนี้เป็นผลที่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานเพราะฉะนั้นเราควรจะ
ค่ะ
ดูแลในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเรานะคะให้มีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคนที่ทานยานอนหลับต่อเนื่องนานๆเนี่ยควรจะปรึกษาคุณหมอพิจารณาค่อยๆลดยาลงนะคะเพราะว่ายาเนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทนะคะมีผลในเรื่องของการตัดสินใจในการใช้ชีวิตประจำวัน
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ